เอาตัดค่ะ เอาเลย
ขอเย็บ
ใช่ช่างไหนไม่ใช่ใช่ช่างบรรลัยยนต์
อะไรสุดคะ ใครมา มาค่ะ
เปลี่ยนหลังคาไปแล้ว เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นไอ้เนี่ยขยะเยอะ
ลูกค้าขาสั้นเซ็กซี่สายฝอมาหน้าร้อน summer นี้ต้องมีขายนะคะ ใส่คู่กับชุดว่ายน้ำขายคู่กับชุดว่ายน้ำ คละไซส์คละแบบขาสั้น
สวยมาก
ตกตัวประมาณ10 บาท
โคตรจึ้งมาลองโอ้สวยนะลูกค้า
เอง โตมาที่ไม่เย็บได้เลย
เนี่ยเอาไปขายได้ตัวละ50 เลยนะ
กระเบื้องแตกเลย
เกงยีนเนี่ยลูกค้า
คละไซส์นะ
มาจ้า มาจ้าแม
เล็กใหญ่มีหมดสี่เจ้มๆเลยจ้ะ
โอ้ยโอนะวี
เลือกไม่เป็นแม่เลือกไม่เป็น American Eagle
โคตรตัด
โอนะวีโอ้โห
แต่งขาด สับพอไหมคะ แต่งขาด
เปลี่ยนปั๊บเอาไม้ควานไหมเนี่ย
Energy ด้วยนะ ขอ energy ด้วยนะ
Banana Republic ค่ะ
โด
ยีนเขายีนเขาค่ะยีนเขา
นี่ขนาดไม่รู้จานะฮะ
สวยปะ
โอ้ยสวยจัง
สอย
ต่อยมากแม่
สอยมากลูกค้า
ต่อมากเลยครับ
มีสั้นเสมอหูกับขาสั้นกำลังดีนะ
เออจริง
มีชุดนอนไหมคะแม่ขา
ลูกค้าขา ชุดนอนไม่ได้นอนหรือชุดนอนได้นอนต้องถามก่อนชุดนอนมี
มีทุก
อยาก
ค่ะ
อย่าง
นอนหรือเปล่าคะ
ใช่มันจะมี2รุ่นคือชุดนอนไม่ได้นอนคือมันลื่นนะถ้าชุดนอนได้นอนคือคอตตอนสอบถามราคาได้นะคะมันลื่น
ไม่อยากนอนก็ไปกินกลางคืนก็มี แล้วคอเป็นอะไร
5,500 คอตตอน 3,500 2 ลด 500
คอเป็นอะไร โดนไฟ
พี่หนูม้วนผมอ่ะแล้วหนูก็ดาม <laughs> เพิ่งเห็นใช่ไหมหนูเพิ่งเห็นวันนี้เหมือนกันว่าหนูว่าโดนไปตั้งแต่วันนั้นแล้วแต่หนูคิดว่ามันคงไม่ขึ้นมา
อุ้ยไม่เหรอ เอ้า
อย่ามาแซวอย่ามาแซวไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนเธอหรอก
เอ
เออ
อจำไว้นะจำไว้นะ
ฉันไม่เหมือนเธอหรอกฉันโดนความ
จำไว้นะ เออ
เล็กใหญ่มีหมด
ร้อน
โอ้โห
โตโต
มึงหลงมึงตาย
นี่น้องต้องมาทำงานใหม่ละ
โอ้เห็นเหรอเห็นเหรอ
เขายังดู
เห็น
โอ้โหมัน
ออก
แซว
เจี๊ยบ
ก็คนมันแซวอะ
อ๋อ เขานั่งตรงข้ามกันนี่หว่าเขาเลย
ยิ้มไม่ออกเลยเธอยิ้มไม่ออกเลย
เอาดิแซวอะไร
เอาไป
แซวอะไรพูด
นอนไม่ได้นอน
พี่ก่อน
มา
ค่ะ
จ๋า
ชุดนอนไม่ได้นอน
ชุดนอนไม่ได้นอน 5,500 วันนี้มีป้าย JR ค่ะ
หัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้ว
มีขาสั้นเซ็กซี่รวม
วันนี้มี
หัวร้อนแล้ว
US ไหมคะ
ฮะ
ขาสั้นเซ็กซี่
ค่ะ
ที่ม้วนผมเหรอ
รวมก็ตัวนี้ไหมอ่ะใช่ไหม
ค่ะใช้เซ็กซี่วันนี้มีแต่ยีนผ้ารวมผ้าหนูหมด
เออลอยน้ำมัน
ใช่แต่หนูว่า
ไม่แค่ออกอ่ะ
รวมผ้าหนูหมดจ้ะ
หมุยพี่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าหนังมันหลุดออกมานะหนูว่าแสบมาก
พี่ไม่ได้สังเกตเลยโอ๊ยมันจะ
เป็นดาบเลยอ่ะ
มันจะมองเห็น
อีหนูลูกค้ารอลูก
<laughs> มาให้ดูคอ
ดูค่ะตอนนี้ นะลูกค้า
เลิศ
ไอ้ตู้เงียบ
มีทั้งเอวสูงเอวต่ำรวมกัน
ไอ้ตู้เงียบกริบเลย
เจอช็อต
คำเลย
เอ้ยนานๆที
อุ้ย หนูชอบหนูชอบ
แต่ว่าจะเล่นเขาไอ้เหี้ย
ค่ะน่ารักนะเดี๋ยวหนูใส่ให้ดูไหม
อย่างงี้อายมาเลยนะ
ใครเอานะลูกค้าสอบถามจะบอกว่างาน US ป้ายนี้สะอาด
เลิศป่ะ
สวยด้วยนะจ๊ะ
ใส่ได้ หมดอะหลวมไปหน่อย
นะโอ้ สงกรานต์จ้าปีนี้
อืมอันนี้แบบผ้ายืดอ่ะ
ใช่มันเป็นเดนิม
ต้องจัดแล้วจ้าลูกค้า
โอ้ยละเนี่ยหรือวันไหนที่หนูใส่ยีนหนูอยากจะลองให้ดูนะแต่ลองไม่ได้ติด
นะแน่นใช่ไหมลูก
เดี๋ยวดูตัวใหญ่ๆจะใส่
ไม่เป็นไรถอดเลย
มีแบบฝอด้วยนะ
ไม่ถือไม่ถือ
อุ้ยนี่สวย
อ่ะนี่ไงแต่งลูกไม้ลูกค้าเห็นไหมใหญ่ๆ
ถอดเปลี่ยนตรงนี้เลยไม่ถือไม่ถือ
ตัวประมาณ10 บาทค่ะ
ก็ตัดลูกค้
นี่อันนี้แต่ง
ลูกค้ากางเกงยีนเนี่ยขายได้กำไรมากๆเลยนะคะแล้วก็มีหลายแบบหลายแบบด้วย
เพราะว่า หลาย
หลายแบบหลายไซส์ค่ะไซส์กันไปเลย
งานนะผมบอกให้แล้วเอามาก็ต้องรูดก่อน
งานเยอะมึงก็แม่พอแล้วแซวน้องมันอยู่นั่นน่ะ
แล้วก็ปะแปลงไว้คาโบะเลยไม่เป็นไร
อันนี้หนูใส่ได้คอเดินออกไปเลย
ไม่บอกน้อง
เออเออ
โดนลุมไว้โดนลุม
เดี๋ยว
อันนี้เอวยืดลูกค้า
เออ ระวังนะรอทีก่อน
นี่อย่าให้มีนะเยี่ยไว้มิดเลยนะ
ลูกค้า จำเอาไว้
จำเอาไว้ด้วย
จำเอาไว้
ดีๆ
ได้
นะ
จำไว้
แค่นี้ก็ต้องรัก ไม่ได้แค่นี้ก็ต้องชมรัก
ดูดิแปะยังโบกแป้งหนาๆมาเลยไม่รู้ปิดอะไรเปล่า
ชุดนอนไม่ได้นอนขายยังไงคะ
ขายเป็นกระสอบค่ะพี่
6,500
5,500 โอ้โหนี่ก็บวกต่อหน้าเลย ขาย 5,500 บอกลูกค้า 6,500
ชุดนอนไม่ได้นอน 5,500 ค่ะลูกค้าเป็นกระสอบนะคะ
ช่วงช็อต บุกไว้ก่อน โอ้โหใครใส่เนี่ยแล้วโหล
ลูกค้าช็อตจ้ะ นี่ไอ้หนูมันชอบ
โอ้โห
อีหนูลูกสั้นเสมอลูก
เลิศมากแต่ว่า
สวยลายสวยลายไฟ
มันใส่ไม่ได้เอ้ยลายสวย
เอ้ยทำไมอ่ะมันสวยนะเว้ยเขาชอบใส่แล้วเห็นแก้ม
แก้มตูดอะแก้มตูด
อ่ะ ขอเขาใส่กันลูกค้าใส่อย่างนี้นะกับว่ายน้ำอ่ะวันพีซ
แล้วแบบเดินแล้วมันต้องแบบลอยๆด้วยนะขากางเกงแบบเห็นตูดอะ
อย่างนี้อ่ะเดินอย่างนี้อ่ะ
มันเป็นเทรน
ใส่กับวันพีซคือสวยมาก
มันเป็นเทรนนะคะ
กระสอบหนึ่งประมาณ200ตัวนะคะลูกค้า45กิโลนะหนูไปไวนิดนึงนะ
นี่ต้องอย่างนี้ผู้หญิง
ตัวนี้หน้าร้อนจะบอกว่าเดี๋ยวสงกรานต์ก็จะขายดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยลูกค้าหลายคนเอาใส่ไปทะเลนะคะแบบนี้คือขายดีเลย
อย่างเงี้ยสวยมาก อเมริกันอีเกิล อะไรไม่รู้ โพลิสเตอร์ป่ะพี่
โพลิสเตอร์มีจะบอกว่าแบรนด์ออกดีด้วยงาน US ป้ายนี้คือสะอาด American Eagle คือเยอะมาก
สะอาดจริงแล้วก็หอมมากลูกค้า
กับโบนาวี
มาอีกแล้ว เรามีฝ่ายพิสูจน์เก่ง2คนแล้วตอนนี้
หอมหอม
นี่หนูโอ้โหรีดดูดิ
นี่ของจริงครับผมต้องหอมอยู่แล้วต้องอะไร
ชุดนอนแบ่งขายไหมคะ
ชุดนอนไม่มีแบ่งร้านเราไม่มีงานแบ่งนะคะลูกค้า
ยก
ขายยก
ค่ะยกลูกอย่างเดียว
ลูกครับ
กระสอบจ้า
จ้า
ผม
ลูกค้าคุ้มแน่นอนบอกเลย
เดียว เนี่ย
แต่งค่ะ
จริง
เนี่ยโคตรตัดถ้าใส่ข้างหลังแล้วเพื่อนเดี๋ยวนี้
นี่เอว อะไรนะลูกขออีกทีหนึ่ง
โคตรตัด
ตัดที่มันสับใหม่ใช่ไหมหนูไม่ทัน
ดูดิ
เขาสับ
พี่
เลิศ
เราไม่ทัน
วางนี่
มาก
ค่ะ
เข้มวางนี่ไป
ไม่ทันเขาแล้วตอนนี้ อ่านว่าอะไรวะ อ่านไม่ออกพี่ผ่าน แต่น่ารัก
เฮ้ยไม่
อันนี้นะ ขายคู่แบบงานทะเลนะคะลูกค้าเอาไป adapt แบบว่าใครขายงานแบบเชิง
ใช่ลูกค้าสวยจริง
summer งานทะเลอยู่แล้ว ไปเปลี่ยนหน้าร้านให้แบบว่า เอ้ย เรามีขายกางเกงด้วย มีขาย เป็นแบบเสื้อถักอย่างเงี้ยใส่คู่กันได้เลยนะคะแล้วก็ใส่เป็น
จะใส่อยู่บ้านหรือว่าเที่ยวก็คือได้หมดเลยลูกค้า
ได้หมดเลย พวกนี้มันใส่ได้ทั้งปี
ไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะ
เนี่ยหน้าร้อนเนี่ยเดี๋ยวใส่กับคู่ไอ้เสื้อลายดอกฮาวายยังได้เลย
ได้หมด
ลูกค้าค่ะกางเกงพวกเนี้ยเนี่ยแบบธรรมดาตามตลาดก็ขายตัว100
อืม
กว่าบาทแล้วนะ
ได้อยู่แล้ว
ถามจริง
ใช่กางเกงยีนพวกนี้มันขายแพงนะ
ฮะ
พี่อ้อสวัสดี
เกง
เอา
จ้า
ยีนถ้าแบบเป็นทรงแฟชั่นมันก็ประมาณ100
มา
กว่าบาท
พี่ออ
สวัสดีค่ะ
ไหว้บวกโค้งคำนับไปในตัว
เนี่ย โคตร สวยลูกค้า
แบรนด์ออกดีมากนะคะ แบรนด์ออกดีมาก
ดูดิ
โอ้แน่บีนะคะ ไปรีดเอานี่เอานะ เพราะว่าบางทีเขารีดแล้วก็
ใช่ใช่เพราะว่ามันพับกันมาเนาะแบบขาแบบ
พับ พับน่ารัก
เดยใหญ่มาก
แล้วก็คือมีไซส์ใหญ่ให้พี่ๆเล่นนะเห็นไหม
ใช่ค่ะค้าไซส์กันไปนะคะลูกค้า ยีนยีนแม่
ไม่อยากโยนไปข้างหลังเยอะมันหนี เจ็บมือ แฟชั่นตอนนี้กำลังมาลูกค้าขาสั้น
โอ้ โอ้เนวี่
สั้นแบบเซ็กซี่
เว้ยนี่สวยนี่
นี่ไงอันนี้ก็สวยของหนูอะ
แต่งขาดแต่งขาด
ขัดเวอร์
ขาแต่งขาดอย่างเงี้ยหลายคนชอบนะ
อ่ะสวยก็โยนมาดีดิ อันนี้สวยก็โยนมาจ้า
แต่งขาเอวสูงเอวต่ำคือมีหมดทุกเอวนะลูกค้าขา
สวยมาก
โอ้โห ไม่สวยได้ไงซาร่า
สาระ
เนี่ยซาร่าพาวาไอ้พาราวา
โอ้โห
อะไรพูดล่ะ
อ่ะที่หนูใส่นี่คาวบอยลูก
โอ้โหไม่ช่วยได้ยังไงอ่ะซาร่า
นี่ นี่ โอ้โห อ่ะโสภาลูกค้าบอกให้รีวิวใส่ดูสิ
เดี๋ยวลูกค้าดูแล้วตาบอดอีก ลำบาก
ใส่ได้สบายสบายทั้งปีเลยลูกค้าเนี่ย กางเกงยีนนะ10 บาท ซื้อเยอะลดเยอะมาลูกค้าขา
ใช่ ต้นทุนต่ำมากลูกค้าเอาไป
น้ำ
อยากค่ะ
ขายกำไรงามๆไปค่ะ
อเมริกันอีเกิล ขายดีนะกางเกงยีนช่วงนี้นะคะขาสั้นเพราะว่าเริ่มจะหน้าร้อน
จะ ใช่แล้วก็ เพนลูกค้าจริงๆใส่ได้ทุก
ทุกโอกาสเนาะ
หน้าเลยเนาะมันก็
ทุกหน้าอันนี้ H&M ค่ะ
อันนี้โอ้โหสภาพ
เขาผูกเห็นไหมล่ะ สภาพ
ลด
ใส่ยังไงแม่น่ะเดี๋ยวรอโสภารีวิวสิ
เฮ้ยมันก็ต้องให้มันมีปงมีเป้าหน่อย
ป้ายอย่างนี้น่ารักดีนะไอ้ไม่ใช่ป้ายห้อยเยอะลูก
เขาใส่แบบนี้เปล่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
พี่หนูลูกอะ
เฮกเซนโอ้สวยมาก
ดึงแบบให้มัน
ใช่แบบนั้นเลย แบบนั้นเลยค่ะ ต้องดูรูปที่เรารีวิวในอัลบั้มมาลูกค้า
เอ้ยน่ารัก
สุดๆ
เออสวยนะ
ค่ะ
เอาไหม
10 บาท
คริสม
21 ค่ะ
ี
นี่พี่โยนมั่วเลยนะเพราะว่า
ตัวละ10 บาทนี่คือถูกมากลูกค้าหนูบอกให้แค่ไอ้อะไรสกรีนอย่างเงี้ยก็เลยแล้วนะ10
มีวายจริงๆชอบหมด
อืม
บาทเนี่ย
Billabong ก็มาแม่
มา
แม่ Billabong
อุ๊ยทำไมหนูรู้สึกว่ามัน ขลังมากเลย
แบรนด์
Billabong อะไรเนี่ย
ทำไมมันเป็นแบรนด์พวกคนเล่นเซิร์ฟไง
มันเคยเออมันใช่ใช่มันเป็นแบรนด์อะไรสักอย่าง
ของคนเล่นเซิร์ฟ Billabong
ของเขาแรงจริง
US จะมีแบรนด์
ของเขาแรงจริง
ประมาณอย่างเงี้ย หัวดีแบรนด์เยอะนะคะใครเล่นแบรนด์ก็สบายเลย American Eagle ออกเยอะมาก นี่พี่โยนออกไปหมดเลยนะเนี่ยจะแขวนปะออกเต็ม
เก็บ
เยอะมากลูกค้า ไม่ได้แขวนคือครบเนาะ
นี่ 21 สวยมาก
มันเยอะจริง
อัลบั้มเก่ามีรีวิวไว้อยู่นะอันนี้หนูเปิด test ของปีนี้ให้นะคะอัลบั้มเก่ามีอยู่ หนูเผื่อพัดถ่ายอัปเดตอัลบั้มก็ได้นะ
โคตรตัดโคตรเลิศ
ลัคกี้ค่ะ
เนี่ยใครขายเสื้อผ้าแบบ ออกเขาเรียกอะไรนะไปว่ายน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ย
สงกรานต์ไง
ลูกค้าโคตรตัด
แอโร่ค่ะ
เขาเล่นสงกรานต์
เลิศมาก
มีแอโร่ ทรงมัมเขาบอกทรงมัม หนูเตรียมตัวคัดถ่ายรูปเลยนะ ต้องอัปเดตอัลบั้ม
เขาเรียกว่า
ใส่ฝอใส่ฝอ
ขอมาก
สับมาก
สับ
สับหมู
ลูกค้าตัวนี้ขายง่ายนะ
นี่ เลิศใช่ลูกค้า
บอกเลย คือแบบเนี้ยคือไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าขาสั้นใครๆก็ต้องมีใส่เนาะ
นี่โอ้โห
ยีนขาสั้นใครๆก็ต้องมี
มันเลิศไปปะ
พี่ใส่พี่ไป
มันเลิศไปปะ
เดี๋ยวน้องสั่งอีก
มาก
ลายจุดด้วยแกมันเลิศมาก
เอวต่ำว่ะ
ไม่บอกตั้งพี่เหยียบเลยเขาไม่บอกอะพอพี่เหยียบแตกว่าเขาบอกพี่เลย พี่ก็ไม่รู้อะเห็นนักโต
เขาตะโกนบอกเองตั้งนานมันจะขึ้นไปทำไมเดี๋ยวก็เหยียบหลังคาแตกแตกเลยจ้ะ
พอขึ้นมาข้างบนนะพี่กี้ขึ้นมาไงผมก็ขึ้นมา
นั่นแหละตัวเลิศตัวปังตัวมัม
เหรอตัวมัมเอาไปเลยจ้ะตัวมารดา
โอ้ไฟไหม้เรียบร้อยโอ้
Pull and Bear ลูกค้านี่แบรนด์ของอเมริกา
นี่เหรอ
Pull and Bear แบรนด์วัยรุ่นนะแนวแบบ street street ไม่ค่อยเห็นนะ Pull and Bear นะคะแต่ช็อปมีแล้วที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะใครเล่นแบรนด์อยู่ข้างๆซาร่า
ยีนยืดด้วย
Pull and Bear เนาะ มีนะอันนี้ของใส่ ชอบเอง รู้สึกมันออกแนว street ดีนะคะวัยรุ่น
คุยกับป้ามะม่วง
พูดอะไรวะ
คุยกับรากมะม่วงเขาบอก
อะไร พูดอะไรสงสาร
เคยเห็นคนบาป่ะพี่
นี่ไง
อยู่ดีก็บอกว่าคุยกับรากมะม่วง
งุบงับงุบงับ เหนื่อย
โอ้โหเหรอ
เออ
ใส่ให้ดูหน่อยดิ
ใส่แล้วออกมาฮัลโหลเลยล่ะ
จะดูแกงหรือตูด
ดูเกงไม่ได้ดูโอ้โห
โอ้โหเราอะ
ดูดิลูกค้
ดูปี
เท่าไหร่คะ
า
แต่มันสวยมากเลยนะ
กระสอบรีวิว 23ค่ะลูกค้า
ส่งวันนี้นะจ๊ะ
23 กระสอบใหม่25ซื้อ2ลด 500 นะคะแล้วก็ลูกค้าซื้อเยอะแจ้งได้เลยนะคะทำ
โคตรตัด
ถ้าลูกค้าต้องช้าก็ต้องส่งพรุ่งนี้นะจ๊ะถ้าไฟก็ต้องส่งวันนี้
เรทราคาส่งให้เนาะ ตัวนี้หนูเอาไป รีวิวก่อนเลยถ่ายรูปอัปเดตอัลบั้มหน่อย
จะส่งพรุ่งนี้ค่ะลูกค้า
อัลบั้ม
ลูกรีวิวเนาะ
ของปีที่แล้วมีอยู่นะคะสามารถดูได้อันนี้ของปีใหม่นะคะอุ้ยมีแบบว่าแบบน่ารักน่ารักกิ๊กกูก็มีนะ
อันนั้นไม่
แต่น้อยแต่ส่วนใหญ่ออกสายฝอแน่นอน
ใช่จะแบบ งานปังงานเลิศ
และ American Eagle คือเยอะมาก
กางเกงยีนแบบยีนเลยนะลูกค้า
เป็นยีนค่ะลูกค้า
ยีน เกียร์
เนื้อยีนเนื้อเดนิมมีหมด
พอดำพอแล้วดำ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ 23เนาะ
ใช่
ลูกค้านะคะ รับลูกรีวิว23นะจ๊ะลูกค้าอย่ารอช้าค่ะ
เอาซีหน่อยนะ เอาซีป่ะพี่
รับส่วนลดไปเลยกระสอบรีวิวเนาะ
ไม่ต้อง
Abercrombie ค่ะ
เบอร์อัคบี้มาแล้ว
เนี่ยชอบแบบกางเกงยีนที่มันแบบกางเกงยีนยืดอ่ะมันแบบใส่สบาย
Abercrombie เดน เป็นเน็ต เดนิม
เยอะมากแม่
เยอะ มากๆ Sonoma ค่ะ
พอแล้ว โยนไปข้างหน้าไอ้โยนมาเอา
เออโยนไปข้างหน้าหน่อยเผื่อน้องมัน
ดูดิ
นี่มา
คัดไง
ตัดเวอร์
นี่เหรอเองชอบเหรอ
ไม่พี่จับอะสวยสีสวย
อืมสีสวย
H&M ค่ะ
อุ้ยตาถึงด้วยอ่ะ
พันปีเป็นไงล่ะ
อยู่มาพันพันปีแล้ว
มาพันปีแล้วดูทางนี้ไม่ได้แล้ว
พัน Roxy ค่ะ
กูอยากจะโม
ทุกรอบอะ
เอาความจริงไปพูดอีกแล้ว
ลูลู
อุ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
ลูลู ลูกค้าอันนี้ของลูลูอ่ะใช่ลูลูโยคะเปล่าไม่แน่ใจ
เนี่ย น่ารักมากเลย
โจ
แต่ก่อนพี่ชอบใส่ยีนแต่พี่ชอบใส่ยีน
พี่ดูไม่เป็นว่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ชอบแล้วหนักเกิน
แฟชั่น เออ
อะไรอ่ะ90 ดีกรี
ยีนแม่ไอ้เกงยีนหนัก
เฮ้ยเมานะ เมาเลยนะ
เนี่ยต้องซีอย่างนี้
90ดีกรีอะนะ
จะบอกว่าไอ้ป้ายล้อสต็อกอย่างนี้เยอะมากเห็นไหมสังเกตไหม
อันนาอันนา
ใช่เยอะเอาแบบเนี้ยเยอะ
ป้ายอย่างเงี้ยเยอะมากเพียบเกือบทุกตัวเลยมั้ง
นี่ไง ไม่ผิดหวังจ้า
เนี่ยป้ายเต็มเลยลูกค้าเนี่ย
โคตรใหม่เลยลูกค้า
ป้ายทั้งนั้นเลย
พูดคำเดียวเลยโคตรใหม่
คอเจิงคอเจิงทำถึงมากแม่
โคตรซิง ไม่ใช่อันนี้อเบอร์อีกแล้ว
โคตรจริงโคตรแปลก
Abercrombie อีกแล้วน่ารักนะไอ้หนูคัดเอานะเด้อ
เมาเดินเอกยังแอก อะไรวะ
พี่อะไร
คัดเอานะแม่จะไปแล้ว
เฮ้ยนี่ โอ้ไม่ค่อยเท่าไหร่นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่
ชอบ 21ค่ะชอบ
แม่แม่เงียบได้ไงเนี่ย
นั่นน่ะสิของแซ่บ
โรคเรเวล อยากได้รีบ F นะจ๊ะ
โอ้ยลูกค้าน่าจะจ่ายไม่พอเนี่ย
สงกรานต์เนี่ยต้องมี
เราเลยจะตัดไปครึ่งหนึ่ง
ขายคู่กับทะเล
ตัดนี่เลย โอ้โหใส่ยังไงเนี่ยอย่างนี้เหรอ
หมดแล้
ผู้ใดเอาบอกเด้อป้ายแดงนะคะลูกค้าป้ายแดงสีเข้มๆเลย
ว
ไปแดงนะ
นะใครเอารับได้เลยนะคะตัวรีวิว23000นะราคา 2,500 บาทซื้อ2ลด
เฮ้ยนี่ของพี่
500รุ่นนี้ซื้อ2ลด500ขอบคุณครับไปละแม่ไปละหนูไปเลยลูก
ไม่ได้ ไม่ได้ของกู คุยตั้งนาน แล้วไม่ใช่โรตอบเลยเหรอ
หนูเปิด